สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอโณมา จีนจัน ครูโรงเรียนบ้านหนองสองตอน สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้สถานศึกษาไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนแบบ onsite ได้ โรงเรียนจึงมีการจัดทำการเรียนการสอนแบบ on hand และออนไลน์นะคะ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ก็คือครูให้นักเรียนมารับใบงานไปทำนะคะ ปรากฏว่านักเรียนเนี่ยไม่สามารถทำใบงานได้นะคะ ซึ่งธรรมชาติของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จะค่อนข้างยากนะคะ นักเรียนอ่านหนังสือแล้วดูตัวอย่างในหนังสือแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ครูก็เลยเข้าสอนออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะได้อธิบายวิธีการคิดหรือขั้นตอนการทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็ยังติดปัญหาที่นักเรียนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์เรียนออนไลน์ หรือว่าโทรศัพท์เป็นของผู้ปกครองนะคะ ซึ่งผู้ปกครองก็อาจจะต้องไปทำงานนะคะ ต้องใช้โทรศัพท์ หรือนักเรียนมีโทรศัพท์ แต่ว่านักเรียนไม่ได้เติมอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะคะ เติมเน็ต 2-3 วันครั้ง หรือเติมเน็ตอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาครูสอนออนไลน์เนี่ยนักเรียนก็ไม่สามารถเข้าเรียนได้ครบ 100% นะคะ ดังนั้นดิฉันจึงคิดแนวทางการแก้ปัญหานี้ขึ้นมานะคะ ก็คือการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ เพื่อที่จะให้เด็กสามารถเข้าใช้งานเว็บไซต์ได้ทุกช่วงเวลานะคะ โดยห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์นี้ จะมีทั้งใบความรู้คลิปวิดีโอการสอนและแบบทดสอบท้ายบทในแต่ละหน่วยนะคะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถเข้าใช้งานได้ทุกช่วงเวลาสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเข้าใช้งานตอนไหน นักเรียนก็สามารถเข้าเรียนได้นะคะทำให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถทำใบงานได้ สามารถสอบได้คะแนนดีนะคะ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นรายวิชาพื้นฐานที่สามารถพัฒนาต่อยอดเชื่อมโยงไปยังรายวิชาอื่นๆได้อีกด้วย คณะครูร่วมกันประชุม วางแผนกำหนดโครงสร้างหลักสูตร วัตถุประสงค์ การวัดและประเมินผลในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน ด้านมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และโครงสร้างรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ศึกษาวิธีการจัดทำเว็บไซต์ผ่าน Google Sites เพื่อสร้างสื่อออนไลน์ และวางแผนหน่วยการเรียนรู้ของวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อเชื่อมโยงตัวชี้วัดสาระการเรียนรู้ และนำไปกำหนดเป็นจุดประสงค์ในแผนการจัดการเรียนรู้ ครูสร้างเว็บไซต์ห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Google Sites นำใบความรู้คลิปวิดีโอการสอนแบบทดสอบท้ายบทเข้าสู่เว็บไซต์ห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ ครูนัดแจกใบงานนักเรียนและทำการเข้าสอนออนไลน์ผ่านห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Meet นักเรียนเข้าเรียนและเข้าใช้งานเว็บไซต์ห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์เพื่อทำใบงานและแบบทดสอบท้ายบท หลังจากครูนำการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ไปใช้กับนักเรียน ครูตรวจสอบการเข้าเรียน การเข้าใช้งานเว็บไซต์ และให้นักเรียนตอบแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ ครูนำผลการประเมินมาพัฒนาปรับปรุงให้สอดคล้องกับบทเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำข้อเสนอแนะจากแบบสอบถามความพึงพอใจมาปรับปรุงพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากผลการดำเนินงานพบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์สูงขึ้นร้อยละ 72.08 และมีผลการประเมินสมรรถนะสำคัญด้านความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา และความสามารถในการใช้เทคโนโลยีร้อยละ 82.71 ระดับความพึงพอใจต่อการใช้การจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ อยู่ระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ยระดับ 4.64 ปัญหาคือนักเรียนร้อยละ 4.16 ยังไม่สามารถตอบคำถามในใบงานได้อย่างถูกต้อง ข้อเสนอแนะ เนื้อหาวิดีโอในบางช่วงบางตอนมีความยากและค่อนข้างน่าเบื่อ จึงจำเป็นต้องปรับปรุงให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สำหรับนักเรียนที่ยังไม่เข้าใจในบทเรียนหรือมีปัญหา สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับครูผ่านช่องทางการแชท Messenger LINE หรือกลุ่ม Facebook ห้องเรียนได้ ประโยชน์ที่ได้รับ เป็นสื่อออนไลน์ที่สามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ได้ อีกทั้งยังนำกลวิธีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นสื่อออนไลน์ ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจ เกิดทักษะกระบวนการใช้เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น เป็นสื่อที่นักเรียนสามารถเรียนรู้และลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา สามารถใช้กระบวนการคิดได้อย่างหลากหลาย และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ปัจจัยความสำเร็จ การสนับสนุนจากผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่น การจัดทำหลักสูตรที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การจัดอบรมทำเว็บไซต์ การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ งบประมาณในการพัฒนานวัตกรรม ครูมีการพัฒนาตนเองและเกิดชุมชนวิชาชีพแห่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียน บทเรียนที่ได้รับ ช่วยให้ครูนำวิธีการสอนที่หลากหลายมาบูรณาการและนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนได้รับความรู้และพัฒนาทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีสมรรถนะสำคัญเป็นไปตามที่กำหนด